โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะก็ช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์ในกันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างเรอัลโซเซดาดเปิดบ้านรายการมาเยือนของเรอัลมาดริดเวลาตีสองของคืนนี้ด้วยนะครับผมเรามาดูผลการแข่งขันเมื่อวานนะครับไบรตันแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสี่ครับส่วนคู่ที่สองอูดิเนเซ่แพ้ให้กับเอเอสโรม่าไปฉิวเฉียดครับสองประตูต่อหนึ่งครับมาเริ่มกันที่คู่ของวันนี้นะครับผมเรอัลโซเซดาดห้านัดหลังสุดยิงไปทั้งหมดเก้าลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่หกคะแนนรวมทั้งหมดห้าสิบเอ็ดนะครับส่วนฝั่งทางเรอัลมาดริดยิงไปทั้งหมดสิบลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่หนึ่งคะแนนรวมทั้งหมดแปดสิบเอ็ดครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะครับผมส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ทีมเยือนมีอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้ศูนย์ให้ฝั่งทางทีมเยือนหรือว่าฝั่งทางเรอัลมาดริดลองได้สบายๆนะครับผมวันนี้แนะนำเป็นสูงแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำ สองถึงสาม ลูกได้นะครับใครที่อยากจะตามให้ตามฝั่งทางเรอัลมาดริดได้เลยนะครับผมเรอัลมาดริดฟิตปึงครับแล้วมาตอนที่คู่ที่สองของวันนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เปิดบ้านรายการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดเวลาตีสองของคืนนี้ด้วยนะครับมาดูฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมควีนปาร์คยิงไปทั้งหมดสามลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่สิบแปดคะแนนรวมทั้งหมดห้าสิบครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนลีดยูไนเต็ดยิงไปทั้งหมดแปดลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่สองคะแนนรวมทั้งหมดเก้าสิบครับส่วนราคาต่อรองวันนี้ทีมเยือนเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับประมาณแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทีมเยือนมีอยู่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์วันนี้สูตรให้ฝั่งทางลีดนะครับผมหรือว่าฝั่งทางทีมเยือนนะเป็นต่อได้สบายๆนะครับผมคืนนี้น่าจะยิงกันได้เยอะนะครับผมน่าจะมีขั้นต่ำ สองถึงสาม ลูกได้วันนี้แนะนำเป็นสูงแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะใครที่อยากจะตามให้ตามฝั่งทางลีดได้เลยนะครับผมวันนี้ลีดยูไนเต็ดเด็ดแน่นอนครับลองทายสกอร์ทั้งสองคู่นี้เข้ามาดูว่าสกอร์ทั้งสองคู่นี้จะจบกันที่เท่าไหร่นะครับผมถ้าทายเข้ามาถูกแล้วโปรแกรมตัวนี้ใช้งานฟรีๆได้เลยนะลองคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้เลยนะครับสูตรใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วกดคำนวณผลผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจนะสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยมีเมนรอตอบสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย